ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครู โมหรือ คุณครู นราพรเหมือนเดิมเนาะ ก็จะมาขึ้นในหัวข้อ ใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอที่ 5 ทีนี้เราขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่แล้ว เรื่องที่แล้วเป็นเรื่องสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ หน่วยการเรียนรู้ใหม่เราก็จะมาขึ้นเรื่องการดำรงพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต หัวข้อที่เราจะมาพูดกันในคลิปวิดีโอที่ 5 นั่นก็คือลักษณะ ทางพันธุกรรมของพืช สัตว์ และ มนุษย์นั่นเอง ทีนี้อะค่ะ สิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นเจ้าพืช สัตว์ มนุษย์เนี่ย เวลา ที่มัน โตเต็มที่เนี่ย หรือว่าถึงเวลาสมควรเนี่ย มันก็ต้องมีการเพิ่มจำนวนหรือดำรงพันธุ์เนาะ ต้องมีลูกหลานเกิดขึ้นล่ะ พอมันโตขึ้นอ่ะ มันก็ต้องมีลูกหลานเกิดขึ้นเนี่ย พืชสัตว์และมนุษย์เนี่ย ทีนี้เนี่ยค่ะ ลูกหลานที่เกิดมาเนี่ย มันก็จะต้องได้รับลักษณะ จากพ่อจากแม่เนี่ยติดมาด้วย ถูกไหม ก็จะได้รับลักษณะทางพันธุกรรมติดมาด้วย เรามารู้จักคำว่า ลักษณะ ทางพันธุกรรม ลักษณะทาง พันธุกรรม ก็คือ ลักษณะที่ถ่ายทอด จาก รุ่นของพ่อแม่ไปสู่รุ่นของลูก แล้วก็ส่งต่อไปยังรุ่นต่อๆไป ต่อๆไปเรื่อยๆ ผ่านทาง เซลล์สืบพันธุ์ ผ่านทางเซลล์สืบพันธุ์ เพศผู้แล้วก็เพศเมียนั่นเอง ดูหนังสือไปด้วยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่2ค่ะ หน้า53 เปิดเลยนะคะ ก็ ดูไปเรื่อยๆเนาะ ทีนี้ เราก็มาที่หัวข้อลักษณะทางพันธุกรรมของพืชสัตว์และมนุษย์นะคะ ก็คือคำว่า พันธุกรรมก็คือการถ่ายทอดลักษณะต่างๆจากสิ่งมีชีวิตรุ่นหนึ่งไปยังอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ภาพนี้กันเลย มาที่พืชก่อนเขาบอกว่า ลักษณะบางอย่างเนี่ยค่ะ มันจะ ส่งต่อจากพ่อแม่มายังลูก เช่นในภาพนี้เป็นต้นอะไรคะ เป็นต้นกล้วยใช่ไหม ต้นกล้วยเนี่ยมันมีลักษณะอะไรบ้างเอ่ย มีรากลำต้น เนาะ เปลี่ยนปากกาก่อน ราก ลำต้น ใบ ดอก ผล โอ้ มีส่วนประกอบเยอะแยะมากมาย เรื่องนี้เรียนมาในป.4 แล้วเนาะ ทีนี้อะค่ะ เราลองคิดสิ ลูกที่ออกมา ถ้า ลูกออกมาจะมีลักษณะเหมือนกับต้นพ่อต้นแม่ไหม ต้นลูกก็ต้องมีรากลำต้นใบดอกผลที่หน้าตาคล้ายๆกันถูกไหม แล้วถ้าเป็นสัตว์บ้างล่ะ สัตว์ เจ้านี่ก็มีตา มีสีขน มีปาก มีจมูก มีหู ถ้าแมวมีลูก ลูกออกมาหน้าตาแบบนี้ไหมคะ ก็น่าจะคล้ายๆกันใช่ไหม หรือถ้าเป็นนักเรียน นักเรียนเนี่ยเป็นมนุษย์ใช่ไหม มนุษย์ก็ต้องมีลักษณะรูปหน้า เส้นผมสีผิว จมูก ตาต่างๆที่ทำไม ก็ต้องคล้ายคลึงกับพ่อแม่ล่ะ ทีนี้ลักษณะต่างๆที่มันสามารถถ่ายทอดได้เนี่ย เขาบอกว่าพืชเนี่ยมันสามารถถ่ายทอดลักษณะของรากลำต้นใบดอกผล สัตว์ก็สามารถส่งต่อลักษณะของตา สีขน ปาก จมูก หูได้ แล้วถ้าเป็นคนล่ะ ก็ส่งต่อลักษณะของรูปหน้าได้เหมือนกัน รูปหน้าก็มีรูปหน้ากลม เหลี่ยม หนังตาบางคนก็ชั้นเดียวบางสองชั้นบ้าง ก็แล้วแต่ว่าพ่อแม่เรามีลักษณะแบบไหนเนาะ เส้นผมบางคนผมตรง ผมหยักโศก บางคนตาสีดำ น้ำตาลสีฟ้า หรือสีผมบางคนสีดำ บางคนสีน้ำตาล และสีผิวบางคนขาว บางคนดำ บางคนจมูกมีดั้ง บางคนจมูกแบน จมูกนะคะ จมูกโด่งมีดั้ง บางคนก็จมูกแบนค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาลองทำแบบฝึกหัดซิ ให้นักเรียนเปิดหนังสือที่หน้า 56 นะคะ หน้าที่ 56 57 แล้วก็หน้าที่ 58 ค่ะ 56 57 58 ให้เราลองทำการสังเกตภาพที่เขาให้มานะคะ เขาให้ภาพมา โอ้ หลายภาพเลยละ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ให้มา 10 ภาพ แล้วให้นักเรียนระบายสีเดียวกันในกรอบที่เป็นแม่กับกรอบที่เป็นลูก ก็คือให้หาแม่หาลูกให้หน่อย คู่ไหนเป็นแม่คู่ไหนเป็นลูกระบายสีกรอบด้วยสีเดียวกันนะคะ ลองทำดูเนาะ แล้วมาวิเคราะห์ซิว่าได้ผลสรุปอย่างไรนะคะ แอบใบ้คำตอบให้เขาบอกว่าสัตว์ชนิดใดก็ต้องเกิดจากสัตว์ชนิดนั้นใช่ไหม เราเป็นมนุษย์เราก็ต้องมีแม่เป็นมนุษย์เหมือนกัน หรือว่าหมาก็ต้องมีแม่เป็นหมาใช่ไหม ไม่งั้นก็จะไม่ออกมาเป็นหมาได้ แล้วลูกก็ จะต้องมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับ พ่อแม่ หรือบางทีเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนพ่อแม่ก็ได้อาจจะไปคล้ายปู่ย่าตายายก็ได้สรุปคือลักษณะเนี้ยค่ะมันถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษนั่นเอง ทีนี้ เราก็มาดูแบบฝึกหัดต่ออีกที่หน้า59 60 61นะคะ ก็ลองทำแบบฝึกหัดดูเนาะเขาให้แผนภาพวงจรชีวิตของไก่มาแล้วให้นักเรียนลองวิเคราะห์สิ ว่าได้ผลสรุปเหมือนกับการทดลองเมื่อกี้ไหม ก็คือสรุปว่าถ้าสัตว์ชนิดไหนออกลูกเป็นตัวลูกของมันก็ต้องทำไม มีลักษณะเป็นแบบนั้นพอมันมีลูกบ้างลูกของมันก็ต้องออกลูกเป็นตัวเหมือนกันหรือสัตว์ไหนออกลูกเป็นไข่เมื่อลูกมันโตมา ฟักไข่ออกมาแล้วหน้าตาก็ต้องเหมือนพ่อแม่และพอมันจะมีลูกหลานต่อไปมันก็ต้องออกลูกเป็นไข่ เหมือนกัน ใช่ไหม แล้วทีนี้ก็มาที่หน้าที่62ค่ะ มาดูที่หน้า62เขาบอกว่า ลักษณะที่มันคล้ายคลึงกัน นะคะอย่างเช่นนักเรียนเนี่ยหน้าตาคล้ายกับพ่อแม่หรือว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือพืชเนี่ยค่ะที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่คล้ายๆกับมนุษย์เนี่ย เขาเรียกว่าสิ่งที่ถ่ายทอดจาก พ่อแม่ไปสู่ลูกก็คือ การถ่ายทอดทาง พันธุกรรม เรามาสรุปกันว่าการถ่ายทอด ทาง พันธุกรรมก็คือการส่งต่อลักษณะจากพ่อแม่ไปสู่ลูกอย่างเช่น ลูก มี ผิวที่ทำไมขาว แล้วก็ตาสี น้ำตาลเหมือนใครเหมือนพ่ออย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันต้องมีลักษณะที่เหมือนพ่อเหมือนแม่ส่งต่อมาบ้างแหละ หรือถ้าลูกมีผมตรงมีตาชั้นเดียว แม่มีผมตรงมีตาชั้นเดียวลูกก็ออกมาเป็นลูกที่มีผมตรงมีตาชั้นเดียวได้เช่นเดียวกันให้เปิดหนังสือหน้า62 63ดูนะคะ ประกอบไป ยกตัวอย่างอย่างเช่นลูกมีผมตรง แล้วก็ตาชั้นเดียว เหมือนแม่ ลูกบางคนเนี่ยก็ได้รับลักษณะจากแม่มาเยอะหน่อยบางคนก็ได้ลักษณะจากพ่อมาเยอะหน่อยหรือบางคนได้รับมาทั้งพ่อทั้งแม่หรือบางคนก็ไปหน้าตาคล้ายปู่คล้ายย่าก็ได้นะคะมัน สามารถส่งต่อลักษณะมาได้หมดเลยแล้วทีนี้ ถ้าเป็นสัตว์บ้างล่ะ อย่างเช่นพ่อแมวนี่ลูกแมวเนี่ยอาจจะมีขนสีขาวและลวดลายเหมือนกับพ่อ แล้วก็มีขนฟูขนยาวเหมือนกับแม่ก็ได้ หรือต้นพืชก็เช่นเดียวกัน เนาะถ้าเป็นสัตว์ ยกตัวอย่างก่อน ถ้าเป็นสัตว์ลูกแมว ก็อาจจะมีขนเหมือนพ่อแม่ หรือต้นพืช ก็ อาจจะมีรูปร่างลักษณะที่ทำไม พืชก็จะคล้ายต้นพ่อแม่ก็ได้ แต่บางทีมันก็อาจจะมีลักษณะบางอย่างที่แตกต่างกันไป แต่ว่ามันก็จะได้รับ ลักษณะที่ส่งต่อจากพ่อแม่มาอยู่แล้วแหละ ทีนี้เนี่ย เพิ่มเติมค่ะ บุคคลสำคัญทางวิทยาศาสตร์อีกหนึ่งคนเลยนะ คนนี้ ชื่อดังมาก ชื่อ เกรเกอร์ โยฮัน เมนเดล เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวออสเตรียนะคะ เป็นบิดาแห่ง พันธุศาสตร์ บิดาแห่งพันธุศาสตร์ก็คือเขาศึกษาเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนะคะ ชื่อเมนเดล เกรเกอร์ โยฮัน เมนเดล เป็นชาวออสเตรียนะคะ บิดาแห่งการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม หรือบิดาแห่งพันธุศาสตร์นั่นเอง เขาเนี่ยศึกษานะคะ ศึกษาการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ย เขาเริ่มต้นจากต้นถั่วค่ะ เขาเริ่มต้นจากการศึกษา ที่เป็นต้นถั่วค่ะ เขาศึกษาลักษณะยีนเด่นยีนด้อยต่างๆนะคะ แล้วดูว่าลูกหลานมีลักษณะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ เขาทดลองกับต้นพืชก่อน แล้วก็ค่อยมาศึกษากับสัตว์กับมนุษย์ว่า เฮ้ย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วก็ กำหนดทฤษฎีหลักการต่างๆมากมาย เดี๋ยวถ้าเราอยู่ในชั้นที่โตกว่านี้นะคะ ชั้นม.3 เนาะม.3 จะได้เรียนอย่างลึกอย่างละเอียดกว่านี้นะคะ ในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ เราเป็นเด็กป.5 เรารู้ก่อนว่าบิดาแห่งพันธุศาสตร์คือใคร เมนเดล ศึกษาลักษณะทางพันธุกรรม ของสิ่งมีชีวิตจากต้นถั่วนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็ลองมาทำ แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเนาะ ที่หน้า 64 65 ยาวไปเลยจนถึงหน้า 6 ถึงหน้า 70 ไหนนะคะ เดี๋ยวขอดูหน่อยอ๋อทำไปถึงหน้า 66 ค่ะ ขอโทษค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 64 65 66 3 หน้าเนาะ ให้เรา ลอง ทำการสังเกตภาพแล้วก็วิเคราะห์แล้วตอบคำถามนะคะ ไม่ยากเลย สรุปว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเรารู้กันว่า พืชสัตว์มนุษย์ที่มีลักษณะเหมือนพ่อเหมือนแม่ได้ก็เพราะว่ามันได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมมานั่นเอง แล้วก็ลักษณะที่ถ่ายทอดออกมา ลูกก็จะได้รับลักษณะที่คล้ายพ่อคล้ายแม่นะคะ หรือคล้ายบรรพบุรุษนั่นเอง ก็คือเป็นแบบนี้ทั้งคน สัตว์แล้วก็พืชนะคะ และอีกอย่างที่รู้ก็คือบิดาแห่งพันธุศาสตร์ชื่อใครคะ เกรเกอร์ โยฮัน เมนเดล นักวิทยาศาสตร์ชาวออสเตรียที่เป็นผู้คิดค้นทฤษฎีนะคะ การถ่ายทอด ทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนะคะ โดยศึกษาจากต้นถั่วจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งพันธุศาสตร์นั่นเองค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไป ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะคะว่ามาชมแล้วมาดูแล้วสงสัยอะไรพิมพ์ถามได้เลย ทำการบ้านให้เรียบร้อยแล้วค่อยกดดูคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ